ลูกค้าไม่สามารถใช้ไปเป็นภาษีซื้อได้เนื่องจาก สาระสำคัญของใบกำกับภาษีอย่างย่อจะมีอยู่แค่หกรายการด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งจะมีคำว่าใบกำกับภาษีอย่างย่อนะคะ มีชื่อที่อยู่ของเรานะคะมีวันที่ที่ออกใบกำกับภาษีมีเลขที่นะคะส่วนที่หายไปคืออะไรคะ ชื่อของผู้ซื้อนะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ออกใบกำกับภาษีอย่างย่อนะคะลูกค้าที่รับไปไม่สามารถนำไปถือเป็นภาษีซื้อได้เนื่องจากไม่มีชื่อของเขาอยู่ในใบกำกับภาษีฉบับนั้นนะคะและที่สำคัญที่แตกต่างอีกอันก็คือในส่วนของใบกำกับภาษีอย่างย่อจะต้องเขียนว่าราคาสินค้านี้ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วนะคะได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วนะคะ ข้อแตกต่างนะคะของใบกำกับภาษีนะคะแบบเต็มรูปกับอย่างย่อนะคะเต็มรูปคือมีคำว่าใบกำกับภาษีอย่างย่อก็มีคำว่าใบกำกับภาษีอย่างย่อนะคะมีชื่อที่อยู่ของผู้ขายเหมือนกันนะคะแตกต่างกันตรงที่ผู้ซื้อนะคะแบบเต็มรูปมีชื่อที่อยู่ผู้ซื้อนะคะแบบอย่างย่อไม่ต้องมีชื่อที่อยู่ผู้ซื้อนะคะนำไปใช้ไม่ได้นะคะเลขที่เล่มที่ถ้ามีวันเดือนปีออกให้ครบถ้วนนะคะ แตกต่างกันอีกอย่างก็คือเต็มรูปจะต้องแยกภาษีมูลค่าเพิ่มออกมาให้เห็นโดยชัดแจ้งนะคะว่ากี่บาทนะคะแต่ถ้าอย่างย่อนะคะต้องมีข้อความระบุว่าได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วนะคะได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วนะคะ อ่าแล้วถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าอ่าเราเนี่ยออกใบกำกับภาษีกับลูกค้าไปนะคะออกไปแล้วก็ชื่อเขาผิดนะคะสมมติว่าเราขายสินค้าให้เขาไปเดือนมกรานะคะออกไปแล้วนะคะชื่อลูกค้าผิด เราก็นำส่งภาษีขายเรียบร้อยแล้วเดือนมกรานะคะนำส่งภาษีขายเรียบร้อยแล้วพอเดือนมีนาลูกค้ามาทักท้วงว่าวันก่อนใบกำกับภาษีที่ออกให้ไปอ่ะชื่อเขาผิดเขานำไปใช้เป็นภาษีซื้อไม่ได้ ขอออกใหม่ให้เขา เดือนมีนาคม ออกใหม่ให้เขาอีกฉบับได้ไหมคะ ใบกำกับภาษีเต็มรูปออกแล้วเดือนมกรานำส่งภาษีขายเรียบร้อยนะคะพอเดือนมีนาลูกค้าออกว่าบอกว่าใบก่อนที่ออกมกราเนี่ยออกใบกำกับภาษีให้เขาผิดชื่อเขาผิดเขานำไปใช้ไม่ได้ ออกใหม่ให้หน่อยได้ไหมเดือนมีนาคม ออกใหม่ได้ไหมคะ ไม่ได้แก้ไขยังไงคะ หนึ่งนะคะออกเรื่องนี้ก็ได้สองเราสามารถยกเลิกฉบับเก่าแล้วก็ออกฉบับใหม่ให้ลูกค้าก็ได้แต่ วันที่ออกฉบับใหม่ให้ลูกค้าจะต้องเป็นวันเดือนปี ของเดิมนะคะจะต้องเป็นวันเดือนปีของเดิมวิธีการยกเลิกก็คือนำต้นฉบับของใบกำกับภาษีใบเก่านะคะมาแนบกับสำเนานะคะให้เรียบร้อยพร้อมกับออกฉบับใหม่นะคะแต่ต้องเขียนว่าเป็นการ ออกฉบับใหม่โดยการยกเลิกของเดิมวันเดือนปีเน้นนะคะวันเดือนปีจะต้องเป็นวันเดือนปีที่ออกใบกำกับภาษีใบเดิมนะคะวันเดือนปีต้องออกใบเดิม ก็เราจะต้องอ่าระบุนะคะข้อความเหล่านี้ไว้หลังสำเนาใบกำกับภาษีของเราด้วยนะคะเผื่อว่าลูกค้าคนนี้จะมาขอใบแทนของใบนี้อีกนะคะถ้าขอใบแทนใบนี้อีกก็จะเป็นการออกใบแทนครั้งที่สอง สาม สี่นะคะว่ากันไปนะคะ แล้วถ้าเป็นกรณีที่ สมมุติว่าเดือนมกราขายสินค้าไปส่งให้ลูกค้านะคะส่งของไปสมมุติส่งกระเบื้องไปหนึ่งร้อยแผ่น ค่ะ ส่งกระเบื้องไปหนึ่งร้อยแผ่นนะคะแผ่นละหนึ่งร้อยบาทอ่ะออกใบกำกับภาษีไปหนึ่งหมื่นบาท ระหว่างทางนะคะสินค้ามันเกิดชำรุดเสียหาย มันแตกไปนะคะกว่าไปถึงมือลูกค้าสมมติเป็นวันปลายเดือนพอดีนะคะเป็นถึงมือลูกค้า วันปลายเดือนเรานำภาษีขายนั้นหนึ่งหมื่นบาทมานำส่งภาษีและเดือนกุมภา นะคะวันที่จะเก็บเงิน ลูกค้าแจ้งว่าวันก่อนของที่ส่งมามันแตก มันแตกไปสิบแผ่น นะคะมันแตกไปสิบแผ่นลูกค้ามาแจ้งเดือนมีนาว่ามันแตกไปสิบแผ่น เพราะฉะนั้นเดือนมีนานะคะออกใบกำกับภาษีขายให้เขาใหม่ได้ไหมให้คงเหลือมูลค่าสินค้าแค่ เก้าพัน บาท ให้ลดหนี้ให้เขาไปพันหนึ่งแต่ว่าให้ออกใบกำกับภาษีให้เขาใหม่เป็น เก้าพัน บาทได้ไหมคะ ออกไปแล้วหมื่นหนึ่งมาออกเพิ่มอีก เก้าพัน ได้ไหมไม่ได้ ทำไงคะ ออกเป็นใบลดหนี้นะคะออกเป็นใบลดหนี้กับลูกค้าไปใบลดหนี้เนี่ยออกของเดือนมกราหรือมีนา ออกเดือนเดิมหรือว่ามาออกเดือนเดือนที่ลูกค้าแจ้งมา อ่าเดือนปัจจุบันนะคะใบลดหนี้จะต้องออกเป็นเดือนปัจจุบันนะคะใบลดหนี้ต้องออกเป็นเดือนปัจจุบัน เช่นเดียวกันกับกรณีของใบเพิ่มหนี้นะคะอ่าใบลดหนี้นะคะก็จะมีสาระสำคัญก็คือจะต้องมีคำว่าใบลดหนี้หรือใบเพิ่มหนี้นะคะมีชื่อที่อยู่เรานะคะมีชื่อที่อยู่ของลูกค้านะคะอ้างถึงใบกำกับภาษีใบเดิมนะคะวันที่ที่ลงจะต้องเป็นวันที่ที่ออกใบเพิ่มหนี้หรือใบลดหนี้นั้นนะคะมีรายการสินค้านะคะมีมูลค่าของสินค้าเดิมมูลค่าของสินค้าใหม่นะคะผลต่างภาษีคำนวณจาก ผลต่างนะคะภาษีคำนวณจากผลต่างพร้อมกับต้องให้เหตุผลในการลดหรือเพิ่มหนี้ด้วยนะคะพร้อมกับต้องให้เหตุผลในการลดหรือเพิ่มหนี้ด้วยว่าเนื่องจากอะไรนะคะเนื่องจากอะไรถ้าเป็นใบลดหนี้เอานำไปหักออกจากภาษีขายของเดือนนั้นๆนะคะใบเพิ่มหนี้ก็นำไปบวกเพิ่มในรายงานภาษีขายของเดือนนั้นๆนะคะนำไปเพิ่มนะคะ ทีนี้ กรณีที่ ไม่ต้องออกใบกำกับภาษีนะคะก็เป็นไปได้ถ้าสมมติว่า เราประกอบกิจการนะคะเราเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะต้องออกใบกำกับภาษีทุกครั้งที่มีการขายสินค้าหรือให้บริการนะคะอาจจะออกแบบเต็มรูปก็ได้อาจจะออกเป็นอย่างย่อก็ได้นะคะอย่างย่อก็คือมีเขียนเอาหรือออกกับเครื่องบันทึกเงินสดก็ได้นะคะแต่ถ้าออกกับเครื่องบันทึกเงินสดเนี่ยจะต้องขออนุญาตก่อนนะคะไม่ใช่ว่าท่านไปซื้อเครื่องบันทึกเงินสดมาหนึ่งเครื่องแล้วสามารถออกแบบอย่างย่อได้เลยนะคะจะต้องขออนุญาตขออนุญาตออกใบกำกับภาษีอย่างย่อกับเครื่องบันทึกเงินสดนะคะเจ้าหน้าที่จะไปตรวจที่ร้านท่านแล้วก็ถ้าผ่านเมื่อไหร่เขาจะติดอ่าติดตราไว้ที่ข้างเครื่องนะคะว่าเครื่องนี้เนี่ยสามารถออกใบกำกับภาษีอย่างย่อได้นะคะ แต่มีอีกกรณีหนึ่งนะคะมีอีกหนึ่งกรณีนะคะที่ท่านไม่ต้องออกใบกำกับภาษีทุกครั้งที่มีการขายสินค้าก็ได้นะคะถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะที่ตั้งแต่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมามีรายรับ ไม่เคยมีเดือนใดเกินกว่า สามแสน บาทเลยนะคะตั้งแต่ประกอบกิจการมาไม่เคยมีรายรับเดือนใดเกินกว่า สามแสน บาทเลยนะคะและทุกครั้งที่ขายเนี่ยยอดขายสินค้าของเราไม่เกินกว่า หนึ่งพัน บาทนะคะให้ท่านเก็บรายการสินค้าที่ขายของวันนั้นไว้นะคะขายไปขายไปไม่ต้องออกใบกำกับภาษี แต่ให้นำรายการสินค้าที่ขายนะคะมารวมกันออกเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อ นะคะออกเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อหนึ่งฉบับต่อหนึ่งวันนะคะแตกต่างกันนะคะกรณีที่หนึ่งผู้ประกอบการที่ออกใบกำกับภาษีอย่างย่อตอนแรกที่เราพูดไปก็คือหนึ่งประกอบกิจการรายย่อยออกให้กับลูกค้าที่ทุกครั้งที่มีการขายสินค้าหรือให้บริการนะคะแต่ถ้าท่าน เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและตั้งแต่ประกอบกิจการมาไม่เคยมีรายรับเดือนใดเกินกว่าสามแสนบาทเลยนะคะไม่เคยมีรายรับเดือนใดเกินกว่า สามแสน บาทนะคะและทุกครั้งที่ขายเนี่ยมูลค่าไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะไม่ต้องออกใบกำกับภาษีทุกครั้งแต่ให้จดรายการสินค้าที่ขายไว้นะคะสิ้นวัน นำรายการสินค้านั้นมาออกใบกำกับภาษีอย่างย่อนะคะหนึ่งฉบับนะคะแล้วก็เขียนในรายงานภาษีขายว่าเป็นการขายตามใบกำกับภาษีอย่างย่อของวันนี้จำนวนกี่บาท นะคะ แตกต่างกันนะคะ ทีนี้ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเราไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีนะคะไม่มีสิทธิ์ออกนะคะถ้าท่านออกไปเนี่ยจะถือเป็นใบกำกับภาษีปลอมนะคะมีค่าปรับอาญาด้วยนะคะ ทีนี้พอเราออกใบกำกับภาษีกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วหน้าที่ต่อไปของเราก็คือนำใบกำกับภาษีฉบับนั้นมาลงรายงานภาษี นะคะรายงานภาษีที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มจะต้องจัดทำที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือหนึ่งมีรายงานภาษีขาย นะคะรายงานภาษีขายก็จะมีคำว่ารายงานภาษีขายของเดือนภาษีใดนะคะมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีติดหลักให้เรียบร้อยมีชื่อของเรานะคะวันเดือนปีที่ออกใบกำกับภาษีมีเล่มที่เลขที่นะคะมีชื่อผู้ซื้อมูลค่าสินค้าจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ภาษีขายเป็นของเดือนใดจะต้องนำมาลงรายงานของเดือนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นสมมติว่าเหมือนเดือนมิถุนาที่ผ่านมา ตัวขายสินค้าก็จะเป็นใบกำกับภาษีขายที่ออกของเดือนมิถุนาเท่านั้นนะคะถ้าสมมติว่าเดือนพฤษภา นำมาลงรายงานภาษีขายแล้วนำมาลงไม่ครบสมมติว่านะคะปลายปลายเดือนเนี่ยสามสิบพฤษภามาลงไม่ครบนำส่งภาษีไปเรียบร้อยแล้วจะนำวันที่สามสิบพฤษภามาลงในรายงานเดือนมิถุนาไม่ได้นะคะนำมาลงไม่ได้ท่านจะต้องนำไปลงในของเดือนพฤษภานะคะถ้านำส่งไม่ครบถ้วนก็ให้ยื่นเพิ่มเติมของเดือนพฤษภา